เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ วันนี้กลับมาอยู่กันใน Sword Haven กันอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากคลิปวิดีโอที่แล้วที่เราเล่นกันไปนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วใน Sword Haven นะครับ ผมได้เล่นฟาร์มหลังไมค์จนตอนนี้นะครับ ผมมาถึงด่าน อ่านี่นี่ด่านทะเลทราย ด่านทะเลทรายซึ่งอีกสองด่านแล้วก็จะสามารถปลดล็อกครบทุกด่านแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนอาวุธนะครับคุณผู้ชมในตอนนี้อาวุธที่ผมใส่อยู่จะเป็น อ่ะเดี๋ยวให้ดู นี่เป็นอาวุธ Legendary สองชิ้นนะครับ ที่รวม อ่ะ Legendary ยังไม่ได้รวม แต่ว่ามีตัว Epic เล่มหนึ่งที่รวมเป็นดาวม่วงแล้วนะครับ ซึ่ง damage เยอะกว่าดาบ Legendary อีกอะแล้วก็ผมดันสุ่มได้เจ้าเอ่อดาบ Mythical มาอันหนึ่งแบบงงๆ ได้มาแบบงงๆ <laughs> แล้วก็ตอนนี้เราสามารถไปในโซนถัดไปได้แล้วครับไป โซนถัดไปใช้เงิน เจ็ด ล้านนะครับ กับค่า monster ในโซนนี้ ยี่สิบห้า ตัว เอาไปสิ โอเค ได้เพชรห้าหมื่นแล้วก็ปลดล็อกอ่าได้ damage boost แล้วก็ coin boost นะครับ โซนถัดมาเป็นโซนลาวา อ่ะเดี๋ยวผมขอไปดูสัตว์เลี้ยงก่อนเลยอย่างแรก สัตว์เลี้ยงในโซนนี้นะครับผม อืม เหมือนกันเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน แต่รู้สึกว่า Legendary จะได้น้อยกว่านะครับ แล้วก็เปิดหนึ่งครั้งใช้เงิน หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน โห เยอะมาก อ่ะ ไป เดี๋ยวผมขอลองฟาร์มก่อนแล้วกัน น่าจะใช้เวลาฟาร์มนานพอสมควรนะคุณผู้ชม อ่ะ ไม่เอาดีกว่า ผมขอลองเปิดก่อนเลยดีกว่า ตอนนี้มีตังค์อยู่ เจ็ด ล้านใช่ไหมเจ็ดล้านแปดแล้วก็เดี๋ยวเปิด เปิดเอาดาบมาใช้ก่อน damage ห้าพันโอเค สามพัน สามพัน เอ้ย ขอดีๆหน่อย โอ้โห ไหนขอดู damage หน่อยครับ damage ห้าพันทำไมนี้มันเป็น damage สามพันแต่ทำไมไม่ใส่ให้เราวะ เอ่อ นั่นสิ อ่ะ ลองถอดออกก่อนทำไมไม่ใส่ damage ที่เยอะที่สุดให้เราอะคุณผู้ชม หรือว่าเป็นเพราะเจ้าตัวนี้มันมี buff อ่า buff จากการ enchant โอเค ไม่รู้อะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมขอฟาร์มก่อนสักครู่หนึ่งนะครับคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวเอาเงินมาเปิดสัตว์อาวุธเรื่อยๆ เพื่อที่จะเราได้ฟาร์มเร็วขึ้นนะครับ ไป โอเค เอาล่ะคุณผู้ชมครับ หลังจากที่ฟาร์มมาสักพักหนึ่ง ตอนนี้มีเงินอยู่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ล้านแล้วนะครับคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวผมจะสุ่มสัตว์ อ่า อาวุธนะ จะสุ่มสัตว์เลี้ยงอย่างเดียวเลย <laughs> แล้วก็เดี๋ยวผมจะสุ่มอาวุธก่อน เพราะว่ามันอาวุธที่เรามีอยู่นี่คือมันแรงไม่พอนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาฟาร์มนานนาน แล้วก็ในโซนใหม่ผมไปดูมาใช้เงิน สามสิบห้า ล้านนะครับ อ้าว มองไม่เห็นด้วย ถ้ากดปิด <laughs> ไปเดี๋ยวผมขอสอบ ชุยอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมขอสุ่มอาวุธก่อน ให้ตังค์หมดเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูกันว่าเราจะได้ดาบที่มันเป็น Legendary มั้งหรือเปล่า ไป อ่ะโอเค ตังค์หมดแล้ว มาดูอาวุธที่เราได้กันมา ผมได้ Legendary มาสี่เล่ม เอ้ยลิ้นก็จะพันกันตลอดเลย แล้วก็ได้ Epic มาระดับหนึ่งเลยครับ แล้วก็ที่เหลือเป็น อ่า แร่ ไปเดี๋ยวผมลองเอาไปรวมดูก่อนว่าจะได้เป็น damage เท่าไหร่นะครับ กลับไปโซนหนึ่ง โอ้โห แล้วคือผมต้องเดินกลับมาโซนปัจจุบันใหม่ <laughs> โคตรไกล ไป ไปลองไปรวมดูครับ กดรวมทั้งหมดไปเลย รวมยัง อันนี้คือรวมยังเนี่ย อ่ะ รวมแล้ว รวมแล้ว อ่า แรนะครับ จาก damage แปดพัน นะครับ เพิ่มมาเป็น หมื่นสองพัน แล้วก็จาก rare นะครับ damage ห้าพัน เพิ่มมาเป็น เจ็ดพัน Legendary ก็เป็น damage หมื่นห้าพัน เหมือนเดิม เพราะว่าเราไม่ได้รวมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเอาไป enchant ก่อนแป๊บนึง ระหว่างทางเราน่าจะผ่านตัว อ่า โซน enchant แล้วว่าผมน่าจะ enchant ตัว damage มั้ง ไม่รู้ว่า enchant ในเซิร์ฟนี้อะไรคือ enchant ดี และอันไหนคืออันไม่ดี ผมเห็นอันไหนที่มันไปเพิ่ม damage ปุ๊บผมเอาอันนั้นอะ <laughs> มาโอเค enchant ที่ได้มาผมว่าผมจะเอาเป็น บวกเงินไหมบวกเงินดีกว่าเนาะเพราะว่าเราจะได้ได้ฟาร์มได้เงินได้เร็วๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอใส่อาวุธก่อนละกัน ใส่อาวุธที่ดีที่สุด ใส่ยังโอเคเป็น Legendary สี่เล่มนะครับแล้วก็เดี๋ยว enchant ตัว เงินบวกเงินเข้าไปนะครับบวก อ่ะเอาเป็นอันนี้แล้วกันไม่มีอันดีแล้วนะครับ ไป ตอนนี้อาวุธเราก็พอสมควรแล้วคุณผู้ชมไปเดี๋ยวกลับเดินกลับไปในโซนถัดโซนที่เราอยู่ปัจจุบันก่อนนะครับ มา อยู่ในโซนปัจจุบันของเราแล้วแล้วก็ เดี๋ยวผมขอฟาร์มจนกว่าเราจะสามารถเปิดล็อกในโซนถัดไปได้เลยดีกว่านะครับโซนสุดท้ายนะครับ เพราะว่ามันจะได้รวดเร็วนะเพราะยังเหลืออีกหนึ่งโซนเลยที่เรายังไม่ได้ไป ซึ่งน่าจะใช้เวลานานนะครับกว่าจะไปได้ไปเดี๋ยวตัดไปที่ตอนที่ผม ปลดล็อกโซนใหม่ได้เลยแล้วกัน
One hour later.
เอาล่ะคุณผู้ชมครับหลังจากผมฟาร์มมา สักพักใหญ่ๆจนสามารถตอนนี้สามารถปลดล็อกในตัวโซนสุดท้ายได้แล้วก็คือสามสิบห้าล้านแล้วก็ไอ้สามสิบห้าล้านเนี่ยไม่ยากหรอกคุณผู้ชมแต่ว่าต้องฆ่า อ่า monster ในตัวโซนนี้นะครับสองร้อยตัวเนี่ยมันยากตรงนี้แหละ ไปต่อไปกันเลยดีกว่า เรียบร้อยได้เพชรมาหนึ่งแสนเพชรแล้วครับโอเค ไหน ขอดูหน่อยอ่า เป็นประตูมิติไปในโซนอื่นเหรอ อ่าเข้ามาแล้วคุณผู้ชม monster ในโซนนี้เลือดระดับสิบล้านเลยนะแล้วก็ไหนผมขอดูสัตว์เลี้ยงหน่อยอ่ะ โอเคตอนนี้ ครบทุกโซนแล้วนะครับใช่ไหม ถูกปะเนี่ย <laughs> อ่าใช่ใช่ใช่อันนี้คือโซนสุดท้ายแล้วคุณผู้ชม ไปขอดูสัตว์เลี้ยงหน่อยครับ สัตว์เลี้ยงสิบสองล้านต่อหนึ่งฟองอ่ะผมขอลองเปิดก่อนเลยแล้วกัน เปิดเปิดสิเออ อ่ะโอเค สัตว์เลี้ยงในโซนนี้เออไม่ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงสิฮะผมว่าสับสนจริงอาวุธในโซนนี้นะครับคุณผู้ชมผมสุ่มได้ Legendary มาสองอัน Legendary อันหนึ่งนะครับ damage สามหมื่นสองพัน เยอะมากนะครับแล้วก็ Epic นะครับ damage สองหมื่น ที่เหลือ rare ก็ประมาณ หมื่นสองพัน นะครับ ก็เทียบเท่ากับเยอะกว่า Legendary เอ้ยน้อยกว่า Legendary ในโซนที่แล้วนิดนึง ในโซนนี้ไปต่อไม่ได้แล้วใช่ไหมเนี่ยผมขอเดินไปดูก่อน เป็นประตู ไปได้ไปไหน อ่ะยังไปไม่ได้นะครับ ในโซนนี้น่าจะต้องรออัปเดต อ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นะก็ตอนนี้ก็คือเรามาถึงโซนด่านสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรให้ไปต่อจากนี้นอกจากต้องรออัปเดตอย่างเดียวแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ